สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็คือคุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่นี่เลยส่งอาหารแมวมาให้1กระสอบเป็นอาหารเม็ดนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ชอบไหมคะตัวเล็ก อันนี้อันนี้อันนี้ ของโปรดหนูไหมเนี่ย เอ้ย
ไปเล่นกับเพื่อน
ไปเลย
นู่นเพื่อน3ตัว <laughs>
<laughs> เพื่อน
โอ้ วันนี้ลูกแมวส้มตัวหนึ่งมาด้วยนะครับ เห็นพี่ๆวิ่งมาก็ตามมาด้วยนะครับ พี่ๆอยู่กันครบครับ มาได้ไงครับเนี่ย เอาไว้ก็ <laughs> ตามมานะครับ สมหวังต้องดูแล น้องนะวันนี้เนี่ย ครับ เอา จะวิ่งขึ้นต้นไม้ <laughs> ส้มน้อยมาผจญภัยกับพี่ๆ ดีนะครับมาตัวเดียว ถ้ามาหลายตัวนี่ เงา เฮ้ย โอ้ อ๋อดำ3ตัวอยู่ต้นไม้หมดเลยนะครับดำ3ตัวขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อ ขึ้นไปเลยนะ เพื่อนๆขึ้นหมดแล้วนะ <laughs> อ๋อ ตีกันบนต้นไม้ก็มีนะครับ อ๋อ เอ๊ะตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย <laughs> นำทีมโดยพี่สมหวังนะครับ <laughs> โอ้ ไต่เป็นกระรอกเลยนะครับเนี่ย <laughs> สมหวังลงมาแล้ว มีโชคลงมาแล้ว ลงมาก็วิ่งไปฝั่งโน้น ไอ้ส้มล่ะเอ้า ทำไม เก่งยังเลยตัวนี้ ฮะ เห็นพี่ๆขึ้นก็อย่าขึ้น อย่าพลาดนะเอ้ยโอ้โหได้เฉย เข้าแก๊งกับเขาได้แล้วไอ้ตัวนี้ ไป ส้มหล่น <laughs> ลงได้ไหมเนี่ย เอาดีๆนะ ลงได้ไหม โอ้โห ลงได้ไหม ให้พี่ <laughs> พี่ส้มหล่น เอ้ยค่อยๆลูดลงค่อยๆลูดลง ค่อยๆลูดลง แต่ละตัวนี่เหนื่อยยังเนี่ย <laughs> ระวังเหนื่อยยังฮะ วันนี้พอก่อนนะ <laughs> ฮะ เงียบทำไม โอ้ยวิ่งตามพี่มานะครับ เดี๋ยวให้เล่นอีกแป๊บหนึ่งนะครับ จะเอาตัวส้ม กลับแล้ว เมื่อวานน่าจะกลับไม่เป็น 100% ดูแลน้องๆเลยนะพี่สมหวัง หรือว่าเหนื่อยแล้วฮะ ยังไม่เหนื่อยนะครับ ดูแล้ว คงไม่เหนื่อยง่ายครับ <laughs> สงสัยจะวิ่งกลับแล้วนะครับ ตรงโน้นครับบ้าน เดี๋ยวเอากลับเลยดีกว่า อึ๊บ นี่ นำทีมเลยออกไปมาออกไปโอ้นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้เอง มีไม่แปลกใจหรือเปล่าขาหายไปตัวหนึ่งเนี่ย เอาเล่นกัน มานอนอาบแดดครับเอาไว้ วันนี้ก็ครบทีมแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะจับเข้าบ้าน เดี๋ยวให้เล่นกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับ เข้าบ้านก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จับแมวก่อน